ไอน์สไตน์ยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าไม่มีสิ่งใดเคลื่อนที่เร็วกว่าความเร็วแสง หากมีบางสิ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้แสง เวลาของมันจะเดินช้าลง หากเราเดินทางใกล้ความเร็วแสง กลุ่มแสงของ photon จะพุ่งมาจากทิศทางข้างหน้าของเรา จึงทำให้ขอบเขตการมองเห็นทั้งหมดหดลง จนเหลือเพียงหน้าต่างรูปอุโมงค์ขนาดเล็กที่อยู่ข้างหน้าของยานอวกาศ พื้นที่ในอวกาศทั้งหมดที่เราเห็นจะมีเพียงความมืดมิดเท่านั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าคลื่นแสงจากดาวเหล่านั้นไม่อยู่ในสเปกตรัมที่สามารถมองเห็นได้แล้ว พื้นหลังทั้งหมดจะกลายเป็นสีดำ แต่ในทางฟิสิกส์ดาราศาสตร์กลับมีการกล่าวถึงอนุภาคประหลาดชนิดหนึ่งที่เดินทางเร็วกว่าความเร็วแสงเสมอ นั่นก็คืออนุภาคสมมุติที่มีชื่อว่า zogzag มาแล้วค่ะ ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1900 นักวิทยาศาสตร์ยังยึดมั่นมุมมองโลกตามแบบของนิวตัน หลังจากนั้นในปี 1905 ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ก็ได้เข้ามาเปลี่ยนแนวคิดเรื่องเวลาและอวกาศไปอย่างสิ้นเชิง พร้อมกับสมการอันโด่งดัง E เท่ากับ mc กำลังสอง ไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ว่าไม่มีสิ่งใดเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสง ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ตั้งอยู่บนสมมุติฐานที่สำคัญ2ประการ ข้อแรกก็คือกฎทางฟิสิกส์จะเหมือนกันหรือเท่าเทียมกันในทุกกรอบอ้างอิงเฉื่อย กฎข้อที่2ก็คือ ความเร็วของแสงในสุญญากาศมีค่าคงที่คือ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีสำหรับทุกผู้สังเกตการณ์และความเร็วของแสงไม่ขึ้นกับการเคลื่อนที่ของผู้สังเกตการณ์หรือแหล่งกำเนิดแสง แนวคิดดังกล่าวดูเรียบง่าย แต่แฝงนัยยะที่น่าเหลือเชื่อ หนึ่งในสมการที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือสมการ E เท่ากับ mc กำลังสองของไอน์สไตน์ สมการที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างมวลและพลังงาน โดย E คือพลังงาน m คือมวล และ c คือความเร็วแสง จากสมมุติฐานที่ 2 ไอน์สไตน์ยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าไม่มีสิ่งใดเคลื่อนที่เร็วกว่าความเร็วแสง และถ้าหากเราสังเกตบางสิ่งที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้ความเร็วแสง สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นก็คือ เวลาของมันจะเดินช้าลง และความยาวของมันจะหดสั้นลงในทิศทางที่เคลื่อนที่ นอกจากนั้นมวลของมันจะเพิ่มขึ้นด้วย จากสมมติฐานของไอน์สไตน์ที่ว่าหากมีบางสิ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้แสง เวลาของมันจะเดินช้าลง ผลลัพธ์ที่โด่งดังนี้ นักฟิสิกส์เรียกว่าการขยายขนาดของเวลาหรือ time dilation ซึ่งอธิบายว่าเวลาเดินช้าลงอย่างไรสำหรับวัตถุที่เคลื่อนที่เร็วมากๆ หากสมมติเราเดินทางด้วยความเร็ว 90% ของความเร็วแสง ไปยังดาวอังคารที่อยู่ห่างออกไปราว 225 ล้านกิโลเมตร ไปและกลับมายังโลก ระยะทางทั้งหมดประมาณ 450 ล้านกิโลเมตร ด้วยการเร่งความเร็วทันทีโดยไม่มีหยุด เราจะใช้เวลาเพียง 16 นาที 40 วินาที แต่นั่นก็เป็นเวลาที่ผ่านไปของผู้สังเกตการบนโลกที่คอยเฝ้าดูการเดินทางอยู่ สำหรับนักเดินทางในอวกาศเอง จะได้รับประสบการณ์ของเวลาที่ผ่านไปเพียง 8 นาที 20 วินาทีตลอดการเดินทางเท่านั้น หรือก็คือ หากเราเดินทางด้วยจรวดที่ความเร็ว 90% ของความเร็วแสง ระยะเวลาที่ผ่านไปจะช้าลงครึ่งหนึ่งของเวลาของผู้สังเกตการบนโลกที่หยุดนิ่ง และการขยายขนาดของเวลาเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในความเร็วสูง ยิ่งเคลื่อนที่ผ่านอวกาศได้เร็วเท่าไหร่ เวลาจะเคลื่อนที่ช้าลงเท่านั้น หรือหากเราสามารถเดินทางได้เร็วมากเท่าไหร่ เราก็จะอายุน้อยลงเท่านั้น หากเทียบกับผู้สังเกตการณ์บนโลกที่หยุดนิ่ง ยังมีผลลัพธ์ทางกายภาพที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น หากเราเดินทางใกล้ความเร็วแสง กลุ่มแสงของ photon จะพุ่งมาจากทิศทางข้างหน้าของเรา จึงทำให้ขอบเขตการมองเห็นทั้งหมดหดลง จนเหลือเพียงหน้าต่างรูปอุโมงค์ขนาดเล็กที่อยู่ข้างหน้าของยานอวกาศ นอกจากนั้นยังจะเกิดปรากฏการณ์ดอปเปอร์ที่รุนแรง ซึ่งจะทำให้คลื่นแสงจากดาวที่อยู่ข้างหน้ารวมตัวกัน ทำให้วัตถุเป็นสีน้ำเงิน และคลื่นแสงที่อยู่ด้านหลังจะแตกกระจาย ปรากฏเป็นสีแดง ยิ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากเท่าไหร่ ปรากฏการณ์นี้ก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น จนถึงระดับความเร็วหนึ่ง พื้นที่ในอวกาศทั้งหมดที่เราเห็นจะมีเพียงความมืดมิดเท่านั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าคลื่นแสงจากดาวเหล่านั้นไม่อยู่ในสเปกตรัมที่สามารถมองเห็นได้แล้ว พื้นหลังทั้งหมดจะกลายเป็นสีดำ จะเห็นได้ว่าการเดินทางด้วยความเร็วใกล้แสงนั้น ผลลัพธ์ที่ได้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งในเรื่องการขยายขนาดของเวลา และนั่นก็หมายความว่ามันจะส่งผลให้มนุษย์อาจสามารถเดินทางไปยังอนาคต หากเราสามารถเดินทางด้วยความเร็วใกล้แสง จากสมการ E เท่ากับ mc กำลังสองในทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ได้แสดงให้เห็นว่ามีการเพิ่มขึ้นของมวลเมื่อความเร็วเพิ่มขึ้น เมื่อวัตถุมีการเคลื่อนที่ มันจะมีมวลสัมพัทธภาพ ซึ่งเป็นมวลของวัตถุที่มีการเคลื่อนที่ทันที และมวลนั้นก็จะเพิ่มขึ้นตามความเร็วที่เพิ่มขึ้น หรือก็คือ หากวัตถุใดเคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้ความเร็วแสง มวลของมันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แต่เราจะสังเกตได้ก็ต่อเมื่อวัตถุเคลื่อนที่เร็วมากเท่านั้น หากวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 10% ของความเร็วแสง วัตถุนั้นจะมีมวลเพิ่มขึ้น 0.5% ของมวลเดิม และเนื่องจากมวลของวัตถุใดๆ จะเพิ่มด้วยอัตราเร่งตามความเร็วของวัตถุที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นถ้าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 90% ของความเร็วแสง มวลของมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ 2 เท่า แต่หากวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงถึง 99% ของความเร็วแสง มวลที่ปรากฏจะเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 7 เท่า และเมื่อวัตถุเคลื่อนที่เข้าใกล้ความเร็วแสงมากขึ้นเรื่อยๆ มวลของมันก็จะเพิ่มขึ้นมากอย่างรวดเร็วเช่นกัน จนกระทั่งถึงความเร็วแสง มวลของวัตถุนั้นก็จะมีมากอย่างไม่สิ้นสุด หรือเป็นอนันต์ และนั่นก็หมายความว่ายิ่งวัตถุเคลื่อนที่เร็วมากเท่าไหร่ มวลของมันก็จะเพิ่มมากขึ้น มีขนาดใหญ่ขึ้น และหนักมากขึ้น มันก็จำต้องใช้พลังงานมากขึ้นในการเคลื่อนที่ และเมื่อใดที่วัตถุเข้าใกล้ความเร็วแสง มวลของมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างไม่สิ้นสุด และต้องการพลังงานในการเคลื่อนที่อย่างไม่สิ้นสุด หรือเป็นอนันต์เช่นกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว พลังงานทั้งหมดในจักรวาลที่เรารู้จักนั้น มีอยู่อย่างจำกัด และนั่นก็หมายความว่า พลังงานในจักรวาลของเรามีไม่เพียงพอ ที่จะเร่งวัตถุใดๆที่มีมวล ให้มีความเร็วเท่ากับแสงได้ และเนื่องจาก photon ไม่มีมวล ดังนั้นพวกมันจึงไม่ต้องการพลังงานในการเดินทางด้วยความเร็วแสงของมัน นอกจากเหตุผลที่ว่าวัตถุยิ่งเคลื่อนที่เร็วมากเท่าไหร่ เวลาก็จะช้าลงเท่านั้น และหากสมมุติเราสามารถทำให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าแสงได้ และเมื่อนั้นเวลาก็จะเป็นศูนย์หรือไม่มีเวลาอยู่เลย และก็จะไม่สามารถเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นได้อีก หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ วัตถุถูกแช่แข็งในเวลาไว้ตลอดกาล จากทั้งหมดนั้นก็ได้แสดงให้เห็นว่าความเร็วแสงถือเป็นความเร็วต้องห้าม ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่จะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าความเร็วแสงเลย เพราะเวลาจะหยุดนิ่ง แสงจึงเป็นขีดจำกัดความเร็วของทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ไม่ใช่แค่ความเร็วแสงเท่านั้นที่มนุษย์ไม่สามารถก้าวข้ามได้ แม้แต่ความเร็วเพียง 1% ของความเร็วแสงก็ยังเป็นเรื่องที่ยาก 1% ของความเร็วแสง แม้จะดูเหมือนไม่มาก แต่นั่นมันคือเกือบ 7 ล้านไมล์ต่อชั่วโมง หรือคือการเดินทางจากลอสแองเจลิสไปนิวยอร์กในเวลาเพียงไม่ถึง 2 วินาทีด้วยซ้ำ เครื่องบินที่เร็วที่สุดในปัจจุบันคือ X-43 ของ NASA มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 7,000 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือราว 12,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่นั้นก็เป็นเพียงแค่ความเร็ว 0.001% ของความเร็วแสง และวัตถุที่เร็วที่สุดที่มนุษย์สร้างขึ้นคือยานอวกาศ โดยใช้จรวดเพื่อเร่งความเร็วให้หลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งใช้ความเร็ว 25,000 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือราว 40,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นก็คือยานอวกาศ Parker Solar Probe ของนาซา หลังจากพุ่งออกจากโลกในปี 2018 มันก็ได้ลดระดับลงที่ชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ และใช้แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ในการเข้าถึงความเร็วสูงสุดที่ 430,000 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือราว 700,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมันเร็วมากจนแทบจะมองไม่เห็น แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ 0.05% ของความเร็วแสงเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม แม้ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษจะบอกเราว่า อนุภาคไม่สามารถเดินทางได้เร็วกว่าความเร็วแสง แต่ในทางฟิสิกส์ดาราศาสตร์กลับมีการกล่าวถึงอนุภาคประหลาดชนิดหนึ่งที่เดินทางเร็วกว่าความเร็วแสงเสมอ เช่นเดียวกับวัตถุที่มีมวลธรรมดาที่ไม่สามารถเร่งความเร็วเกินความเร็วแสงได้ ในทางกลับกันก็ไม่สามารถทำให้อนุภาคนี้ช้าลงจนต่ำกว่าความเร็วแสงได้ พวกมันถูกจำกัดให้เท่าเทียมกันในอีกด้านหนึ่งของขอบเขตที่มองไม่เห็น นั่นก็คืออนุภาคสมมุติที่มีชื่อว่าแทคิออน เป็นคำที่นักฟิสิกส์เจอรัลด์เฟนเบิร์กตั้งขึ้นในปี 1967 ตามสมบัติที่ทำนายไว้ในทฤษฎี มันมีมวลชนิดพิเศษที่เรียกว่ามวลจำนวนจินตภาพ สำหรับแทคิออนนั้น การช้าลงก็หมายถึงการเพิ่มมวล และการช้าลงจนทำให้เหลือแค่ความเร็วแสง ก็ต้องใช้มวลจำนวนอนันต์เช่นกัน ไม่มีหลักฐานใดที่แสดงให้เห็นว่าอนุภาคที่น่างงงวยอย่างแทคิออนมีอยู่จริง และพวกมันเกือบจะเป็นตำนานที่เคยกล่าวถึงในชุมชนวิทยาศาสตร์ เพราะมันแปลกเกินกว่าที่จะมีอยู่จริง แต่การมีอยู่ของมันก็ไม่สามารถตัดออกไปได้เช่นกัน เหมือนกับรูหนอนที่มีอยู่แค่ในสมมุติฐาน แต่มนุษย์ก็พยายามตามหา หรือคิดที่จะสร้างมันขึ้นมานั่นเอง ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ zogzag กันด้วยนะคะทุกคน